ธนาช็อปครับ มาดูเตาหมูกระทะ เตาย่างเกาหลี สามทหารเสือ ขนาด สามสิบ เซนครับ อ่า ทางร้านมีกระทะให้เลือกอยู่ สาม แบบนะครับ มาดูแบบแรกเลยครับ แบบแรกเป็นกระทะอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับ ก็คือกระทะตัวธรรมดานะครับ ถัดไปจะเป็นกระทะอลูมิเนียมหล่อนะครับ หล่อขึ้นรูปนะ ฝาถอด ฝาถอดได้อย่างนี้นะครับ จะได้ล้างง่ายนะ และอันนี้เป็นไฮไลท์ครับ แบบที่สาม จะเป็นกระทะเทฟลอนนะครับ กระทะย่างเทฟลอนนะ อ่า ไม่ติดกระทะล้างง่ายด้วยครับ มาดูกันครับว่าในชุดมีอะไรบ้างนะ อันแรกก็จะเป็นกระทะนะครับ อ่า ถัดไปก็จะเป็นเตาอลูมิเนียมนะครับ อ่า ถัดไปก็จะเป็นบังลมสแตนเลสนะ อันนี้เป็นสแตนเลสเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปีกส่งสอบถามได้นะครับ ชอบกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ